ทอง
โอ้เฮียนหลังเนี่ย
แต่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวแม่น
เฮียนหลังนี้ครับ
มีขายมีเพิ่นสีอะไร
อ๋อออก มันสิออกมาเส้นนี้ตัวนี้
เพื่อนหลังนี้ก็มีสองคน แต่ว่าเพิ่นไปเกี่ยวข้าว
โอ้มันสอดมาฝั่งนี้นะครับ
แม่น
ผมมาขอเบอร์น้องพังนี่ครับ
แม่นขออยู่ตรงนี้แหละ
น้องผางกำลังผมก็ย่างมาแตะพุ่นกับบาวุธนะครับ
แม่น
มาแตะเฮียน อาจารย์ ผู้วาดนะครับอาจารย์วาด
แม่น อยากไปจากผู้วาด
น้องผางกับย่างลงเฮียนมาแต่นี่ละ
แม่นกำลังจอดจากตรงนี้
นี่แหละผมก็ย่างมาพอดีมันนี่ เป็นไฟมืดๆหรอครับ
แม่น
ช่วงนั้นก็ประมาณ6 โมง
6:34 นาที
6:34 นาทีนะครับ ผมก็ย่างมาแต่พูนมาเจอกันพอดีบังเอิญ เมื่อนั้น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับน้องผาง
สบายดี
ตอนนี้เราก็อยู่ยังบ้านนาฮีนะครับ อาจจะน้องผาง พาเลาะ ยังส้มหมู่บ้านนะครับแบบนี้ยังไง พ่อกับบ้านครับนี่ครับลูกสมุนนะครับ ไอ้โจ้ครับพระเอกของ มาให้น้องผาง พายางนะครับ เพราะว่า ทางผีอายยังมาข้างในมาเนาะ
แม่น
ไปครับกันพายางเลาะบ้านนะครับ โอ้ ผมสิมาทางหลังผมนะครับ ซอยนี้ผมยังขั้นได้ไปจักเทียนะครับ ไป ฟังผลมันเกิดที่ มีโรงสีเขานะครับเสียงโรงสีเขา ใส่หมวกบ่
บ่
โอ้ ไม่ใส่ บ้านเฮียนก็ยัง คงความดังเดิมอยู่นะครับ
เอ้ย
เอามา จัดการกับมานำตัวนี้ โอ้นี่บ่ลงอันนี้เป็นรถสีเนาะ
แม่น
รถสีบ้านนี้มีจะขั้นหลัง
มี3-4 คันนี่แหละ
นี่ครับรถสี ใช้รถอีแท็กนะครับ
ไปเบิ่งผู้สาวที่ไปต่อวะ
ไม่ใช่ล่ะ โอ้ ต้องผางสิพาไปนะครับ ผู้สาวหีดใบตองว่าสั่น
อืม กันค่ะ
สาวบ้านนาฮีนะครับ เพิ่งเคยมานะครับซอยนี้ เพิ่งเคยมาเป็นเทื่อแรกนะครับ โอ้
นี่เหรอ นี่มันเป็นนี่เหรอ
สบายดี โอ้เห็ดหยังเนาะ
เฮ็ดคันเบง
อันนี้ฮันเอาวันนี้เป็นวันศีลบ่
แม่น
วันศีล เขาไม่ได้ไปเกี่ยวเขาบ่
บ่ เขา
ยังบ่ทันแดง เขาบ่ทันแดง
เอ้า เขาอิหยังก็ท่านได้แดง
เพราะว่ามันก็มีของงานเนาะ
ตัก โอ้เขางานเนาะ
แม่น สุกไปไส
โอ้นี่บ่เฮียนสาวสุกนี่บ่ฟัง
แม่นอันนี้แหละเฮือนสาวสุก
โอ้เคยไปถ่ายเพิ่นอยู่อันนี้เป็นน้องบ่
แม่น
นี่น้องสาวสุกนะครับผู้ใดจำได้ก็ ผมไปถ่ายช่วงน้ำท่วมครับที่ เพิ่นไปเล่นเน็ต อยู่พูนเถียงหน้านะครับอยู่เลาะติดเซ่เนี่ยครับนี่เป็นน้องสาวสุกนะครับ นี่ บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกวะ
บ่
ครับนี่เป็นหยิบคันบักเบนนะครับ มื้ออื่นเป็นมื้อออกพรรษาเนาะ
วันนี้วันที่28
ครับมื้ออื่นออกพรรษานะครับ พรุ่งนี้เป็นวันพรรษานะครับ ครับ โอ้ย น้องไม้ โจ นี่โจเนี่ย <laughs> เป็นบริการใหญ่ ไปเอายางต่อไปขอบใจหลายเด้อไปครับยางต่อกันครับ ครับ สาวสุกไปเกี่ยวของมึงไปใส่
ไปเกี่ยวข้าวละบ้านเขาเจ้า เพิ่มแฮง
อ๋อ
เลยไปเกี่ยวข้าว
ครับ
เขาแล้วเขาอ้อมไป
เย็นสบายครับพี่น้องบรรยากาศบ่ฮ้อนเนาะ
แม่น
มัน มีโฮมต้นไม้ครับ หัวควายมันก็เลี้ยงไว้ตามเฮียนตามซ่านครับพี่น้อง บรรยากาศเก่าๆนะครับ
แถวนี้เคยมาบ่ บรรยากาศดีดี
บรรยากาศดีเนาะ
ตอนสวยนี่คนยังบ่ค่อยมาเฮือนปานใด เพราะว่าเขายังไปเกี่ยวข้าว
ยังไปเกี่ยวเขาเนาะ
หลายเดะผู้สาวก็หลายเฮือนหลังนี้ก็มีผู้สาวอยู่
ไหน
สาวไหลทอง
โอ้เฮียนหลังเนี่ย
แต่เพิ่นไปเกี่ยวข้าวแม่น
เฮียนหลังนี้ครับ
มีผู้สาวนี่เพิ่นสีนั่นแหละ
อ๋อออก มันสิออกมาเส้นนี้ตัวนี้
เฮือนหลังนี้ก็มีสองคน แต่ว่าเพิ่นไปเกี่ยวข้าว
โอ้มันสอดมาฝั่งนี้นะครับ
แม่น ไปเล่นเฮือนสาวดาวไปบ่
ไหน
ทางนี้
น้องคำพางสิพาไปเรียนเฮียนสาวดาวว่าซั่น อยู่บ้านอยู่บ่
แต่เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นมาแต่ไทยก็
ไปครับพี่น้อง
ว่าคันมาว่าเพิ่นบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวข้าวเพิ่นยังบ่แดง
ไปครับพี่น้อง พาไปเบิ่งครับ
อยู่เรือนบ่
อันนี้เฮียนบ่ ไทบ้านก็ หัวได้ขึ้นมาแต่เกี่ยวเขานะครับ มา ไอ้มาเส้นนี้แหละที่แรกกับไอ้วุฒิ
แม่นบ่
ตัดมาเส้นนี้แหละ งัวควายก็เลี้ยงแบบปล่อยนะครับ
อยู่เรือนบ่เจ๊ดาวนี่
นี่บ่
เรือนนางนี่แหละ
โอ้ เออไปเกี่ยวเขาบ่
นั่นแหละคันมาว่าข้าวเพิ่นยังบ่แดงนะ
เฮียนเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ
บ่อยู่เรือนติ
เฮาก็ ย่างเลาะไปเรื่อยครับพี่น้อง
เพิ่นบ่อยู่เรือน
เพิ่นบ่อยู่เฮียน เย็นสบายเนาะ
อืม
เข้าห่มแล้วเย็น
ข้างหน้าก็จะเป็นเรือนสาวนุ่นเด้
แน่
สาวนุ่นจะไปเกี่ยวข้าว
ในเฮียนสาวนุ่น
นี่ มาฟังนี่แหละเรือนสาวนุ่น
สาวนุ่นที่
อันนี้ มีเรือนสี
โอ้ที่ถ่ายคลิปบ่ที่ว่าถ่ายคลิปบ่
แม่น
ผมท่านได้เห็นหรอกครับ สาวนุ่นสาวแมวเนาะ
อืม
ครับบ้านเฮียนคน มาแรกๆผมก็มาซอยนี่แหละครับนี่
ตอนนั้นเหรอ
แม่น
อืม
มาซอยนี่ก็อีก
ตอนนี้เขาเจ้ายังบ่พักเที่ยงมา
แม่นครับ
คนก็เลยบ่หลาย
คนบ่เลย มื้อนี้ผมกับ น้องพางบ่ได้ไปหน้านะครับพี่น้อง ที่เมียให้
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเฮ็ดแนวกินนะครับ บ่ได้ไปหรอกครับมื้อนี้
เพราะว่าเพิ่นจ้างคนเนาะ
มันจ้างคน
น้องสาวจ้างคน
ครับจ้างคน มันได้ที่อากาศบ่ร้อนคือบ้านเฮาเนาะ
อืม
อากาศดี
ตอนประมาณตอนแลงๆค่ำๆน่ะผู้สาวเขาก็มาหลายอยู่
อืม
แต่ตอนนี้น่ะผู้สาวเขาเจ้าบ่ค่อยอยู่เรือนบางคนก็แล้วข้าวบางคนก็บ่แล้ว
อืม
บางคนเขาเจ้าก็ไปเกี่ยวช่วยกันซี้
เห็นบ่
แม่น แต่ช่วงนี้ผู้สาวก็มาบ้านหลายหลายอยู่
ครับ ผีเสื้อ เฮียน คำพุยบ่เนี่ย
อือฮึ ย้ายไปไส เดี๋ยว ไปมื้อหน้า
ไปเขาออกไปเฮียนในอีดนี่บ่ไปทางนี้ได้บ่เฮียนครูเพชรมันบ่ เฮียนครูเพชรเนาะ นี่ลูกสมุนก็มาเต็มเลยครับพุ่นน่ะ โอ้ ย่างน้ำกลนแต่อายนะครับ เอา
เล่น
โอ้เพชรมาอยู่บ่ โอ้โอ้ เข้ากับที่ย่างเขาเส้นเมี่ยนนะครับ เส้นกลางบ้าน บ้านละเอียด
ตอนนี้
อ๋อ
แล้วเขาเกี่ยวเผาแล้วบ่
สวัสดีครับแม่ เกี่ยวเขาแล้วเราบ่
ยังหาให้
โอ้ยยังหาให้
ยังหาให้
อันนี้เป็นป้านะครับใหญ่
ให้ดอก
เรื่องของแม่
ไม่เท่า
ชนะปุ๊
โอ้
เกี่ยวตั้งแต่ปลายฝนตกเกี่ยวตั้งแต่เดือน11เดือน10แฮม5ค่ำ
อืม
จ้างใช้แดดเตรียมแดดคุณลุกหักมาแต่ให้เกี่ยวให้แน่
โอ้
อืม
มาแต่เกี่ยวให้
หน้าตรงนี้เพิ่นแล้วไป
ยัง
เพิ่นได้แล้วมันบ่
ยังหา
ไปก่อนครับแม่ ย่างต่อก่อน ให้บ้านก็เริ่ม มากินข้าวเที่ยงแล้วเนาะหางเนาะ
แม่
อันนี้ เป็นร้านค้านะครับเป็นร้านค้า เป็นร้านค้านะครับ ร้านลูกสมุน อันนี้เฮียนอันนี้เป็น บ้านสาวจอยนะครับเนี่ย สาวจอยมันอยู่คุณ นะครับ ผู้ใดจำได้สาวลอยสาวจอย
บ่อยู่
อันนี้ <laughs> สาวจอย ตอนนั้นผมไปถ่ายกับบาววุฒนะครับเนี่ย มีเถียงหน้าหน่อยค่อยรักนะครับ เมื่อนี้ เพิ่นบ่ได้ไปไสบ่ สาวจอยบ่ได้ไปไสบ่
ไปหาก็มาได้เกี่ยวข้าว
อ๋อ พอแต่ว่าได้เกี่ยวเขา
หาก็แล้วมันนี่แหละ
ปาดเหรอ
แล้วไปเจ้านี่
มาได้แล้ว โอ้ ผมมาที่แรกผมก็มาซื้อข้าวโพดที่นี่ครับ คลิปแรกๆมาซื้อขนมนี่ล่ะกับบาววุฒนี่ ครับ สาวจอยเป็นหัวตะขึ้นมานะครับเพิ่นว่า กินข้าวแล้วเหรอมันบ่ครับ
แล้ว
แล้ว
ไหว
โอ้เกี่ยวข้าวเก่งเนาะ
โอ้เกี่ยวอะไรโดนนะได้เป็นทิศนะ
เนี่ย
เอาไปให้ เพิ่งไล่สุดเขาช่วงเรือ
โอ้โห
เอาบ้าน
ไปครับ ไปกันต่อกัน
เอามันส่งได้
โอ้เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ ทำอะไร โอ้สาวหน่อย สาวหน่อยนะครับ นี่ ทาง เพื่อนหลังนี้เป็นเพื่อนในตำนานเลยนี่
แม่
นี่แหละครับนี่พี่น้อง
เพื่อน ขอเบอร์กันทีแรก
พาน้องพางมายืนเด้อ
วันนี้แหละขอเบอร์กัน
ผม น้องพางนี่แหละครับเนี่ย ผมมาขอเบอร์น้องพางนี่ครับ
แม่นขออยู่ตรงนี้แหละ
น้องพางกำลังผมก็ย่างมาแต่พุ่นกับบาวุธนะครับ
แม่น
มาแต่เฮียน อาจารย์ ผู้วาดนะครับอาจารย์วาด
แม่น หาไปทางผู้วาด
ต้องพากันย่างลงเฮียนมาแต่นี่ละ
แม่นกำลังจอบอาจารย์สนิท
นี่ละผมก็ย่างมาพอดีวันนี้ เป็นไฟมืดๆหรอครับ
แม่น
ช่วงนั้นก็ประมาณ 6 โมง
ประมาณ 6:34 นาที
6:34 นาทีนะครับ ผมก็ย่างมาแต่พูนมาเจอกันพอดีบังเอิญ เมื่อนั้น ก็มากอะ ผู้สาวขอเบอร์นะครับ
บ่
เนาะ ขอเฟซ
โอเค
ขอเฟซนะก็ ให้เฟซมานะครับมีสองซื้อผมก็กลับห้องพักไปผมก็ไปนอนยมราชวันนั้นก็มีเพิ่นมีสองเฟซ ผมก็ส่งสติ๊กเกอร์ไป สบายดี สบายดีแล้วยังอีก
ก็เลยตอบไปว่าโดยสบายดีคือกัน
ครับก็เลย
เลยตอบ
นี่แหละครับ
อีก2-3มื้อก็คือแชตหากันแล้วก็ลมกันเลย
แชทหากันแล้วก็ร่วมกันตรงนี้แหละครับที่ เฮ็ดให้เรารู้จักกันนะครับนี่
แม่น
ย่ำขึ้น <laughs> เป็นจุดในตำนานเนื่อนนี่
แม่นในตำนาน
<laughs>
พอตอนเช้ามาเนาะ
ฮะ
ก็มาเจอกันอยู่นี่ตอนเช้า
ตอนเช้า
แม่น
นี่พี่น้อง ตอนเช้าก็มาเจอกันนี่อีกเนี่ยเฮียนหลังนี่ละ
แม่น
ทางกับสาวหล่าเพิ่นไปเอารถที่นี่นี่
กำลัง
ในคลิปน่าสิมีครับนี่ เอารถนี่แล้วเพิ่นก็ขี่ออก ไปเฮียนเพิ่น ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮียนห้องแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นโรงสีเนาะพางมันบ่
แม่น เป็นโฮมสี
ไม่ยังอันนี้ก้อย
โอ้โรงสีนะครับนี่
ก้อยนี่เบิ่งนี่
โรงสีหน่อยอีพอเรา
ก้อยเด้อ
เอาไว้สีเขานะครับ
แม่น
บาท
ไว้สีเขา บางมือก็มี คนมาสีน้ำเนาะ
มีทุกมื้อเมื่อวานนี้ก็มี
เพิ่นเอาจังได
สามคน เป๋าหนึ่ง 10,000ไปจังไหนนี่แหละ
กระเป๋าหนึ่งคือสอบหนึ่งเนาะ
ค่ะ แม่น
กระสอบละ10,000ก็ประมาณ20 บาท
แม่น
บ่
แม่น
20 บาทนะครับต่อกระสอบ
อีน้ำพี่ว่าหัวลูกก้อย
ถ้าเขาเจ้าเอาห้ามนำกับ15,000ก็คือ30 บาท
15ครับ
ก้อย
อันนี้ เป็นโรงสีหน่อยนะครับพี่น้อง
หัวลูกก้อย
บ่ได้เปิดบ่ได้เนาะ
เปิดได้
อ๋อเปิดได้เยอะครับเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งกันนะครับ เป็นโรงสีขนาดเล็กนะครับ
อืม
มื้อเช้านี้พอแล้วก็สีเขาแต่เช้านะครับนี่
อันนี้ก็ข้าวตัวนี้มันเหลืองที่จะทอนไว้ขาย
อันนี้เขาเอื้อนยังนี่เขาไปบ่
ข้าวปลายอยู่บ้านเขาจะเอิ้นข้าวเปียน
นี่ครับเขาไปครับพี่น้องเป็นขายยังไงนี่
โล5,000แม่นบ่
โล 5,000ครับ
โล5,000
โรงสีขนาดเล็กหัวจะซื้อได้จักเดือนฮะ
ประมาณ3 เดือน
3 เดือนนะครับ
แม่น
เป็นโรงสี ครับ
ประมาณ3
พอได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ
แม่นอันนี้ก็คือทำเลย
นี่ครับมาเอาไปเบิ่งครับอ่ะ มีห้ามนะครับนี่
เอาไว้ขาย
ไว้แต่ขายนี่สอบแล้วเขาได้เงี้ยกระเป๋า
แม่น 45,000
45,000
แม่น85 บาทเนาะ
85 บาทต่อกระสอบนะครับ อีเมียอีพออีเมียเราก็สิเอาไปขายยูเซ่เนาะ
แม่น อันนี้ก็จะเป็นห้ามที่บดแล้ว
นี่เป็นถ้ำที่บดแล้วนะครับ
อันนี้ อันนี้โลแพงก่อนเลย นี่นะเขาจะขายเป็นโลโลหนึ่ง12,000เลย
โลละ12,000 นะครับ
แม่นถ้าเต็มเป่าใช่ไหมก็คือแสนปลาย เพราะว่าอันนี้เขาบดให้แล้ว
บดให้แล้วนะครับ
แม่น
แล้วพ่อได้ใส่เนาะ
แม่น
พ่อได้ใส่นะครับแล้วก็ เป็ดไก่อีพอแล้วก็เลี้ยงไว้นะครับนี่
อันนี้เขาเจ้ามาให้ซีให้ดิ
นะโอ้นี่ครับนี่
แต่ยังบ่ได้ซีให้เขา
นี่ครับ
เขาจะมาฝากสี
เอาเขาไว้สีไว้เพราะว่าเขาก็ไปเฮ็ดเวียกแต่เช้าได้เฮ็ดแต่มื้อเช้าเนาะ
แม่น แม่น
สีแต่เช้าเลยครับพี่น้องตี 5เราเริ่มสีแล้วเราเริ่มเดินเครื่องแล้วครับ
45 แม่น แม่น
ก็ เช้ามาแล้วก็ไปเวียกแนวอื่นนะครับ <laughs> ครับ เป็น
ไปชม
มันก็ อาบน้ำไปแต่กินนะครับ ไป ครับวิถีชีวิตของ ไทบ้านนาฮีครับ อาบน้ำไม่ได้กินหาใส่ มื้อนี้บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับแดดบ่ค่อยร้อนปานใด อ๋อ เฮาก็ สิเฮ็ดแนวกินท่าอีพ่ออีแม่เนาะหางเนาะ
แม่น
น้องก็สิขึ้นไปเฮ็ดแนวกินเนาะ
พ่อแม่ก็มา แม่น
นี่ก็เลี้ยงไก่เป็ดนี่เป็นเป็ดเฮือนอื่นบ่เหรอ
เบ็ดมันเป็นคนอื่นไกลและไกลอยู่เฮือนทั้งเบิดแหละ
อ๋ออีพ่ออีแม่เนี่ยครับ อีพ่อ มื้อมาก็ได้กินต้มไก่
แม่น
บ่ได้ซื้อนะครับ เขายากมากแพงก็ นะครับเลี้ยง ไก่ไว้แต่กินมีโรงสีนะครับพี่น้องพอได้ เงินใน10ได้หานะครับ
แม่น
พอได้10 ได้หา
ถ้าว่า เราซื้อเป็นโตมันก็จะขายแพงเลย
ก็ได้ซื้อเป็นตัวค่ะ
ถ้ามันนี่ก็ 70-80
นี่ครับโอ้ 70-80 พัน
แม่น ก็คือ100 กว่าบาทกับ 200
คันยาก คันยากกะ จัดการเลยเนาะ
แม่น
พวกผมมาเพิ่นกะ คาให้กินตลอดแล้วครับพี่น้อง
แม่น
ได้ พอได้อยู่ได้กินครับ วิถีชีวิตคนบ้านนอกก็เป็นจั่งซี้แหละครับ เด็กน้อยเฮียนนี่ก็แก่นแก่นครับ แก่นดีดีนี่ครับมา ย่างมาเหรียญน้ำนี่ คูณคำนี่ครับนี่ คูณคำอยู่ปอใดแล้ว
ห้องปสองห้องปสองย่า
ปสอง
อ่ะ
เดี๋ยวอยู่ห้องปใด
ได้อยู่ห้องปอใด
ปหนึ่ง
ห้องปหนึ่ง
เขียนกอกล้วยเนี่ย
กล้วย กล้วยอยู่ห้องปใด
ปสอง
เอ้า
ปสอง
อันนี้ก็ปสองกล้วยก็อยู่ปสอง
แม่นอันนี้เด้ปยัง
ปสอง
ปสองอันนี้เด้
ปเกียม
ปเกียมอนุบาล
โอ้
อ๋อ
เอานึกว่านี่มันเป็นอนุบาลทีนี้ปเกียมบ่
ปสองเพราะว่าเพิ่นปสอง
แม่นอยู่บ่คุณคำ
แม่นบ่
คำ
อ๋อคือเก่งแท้
ก็ค่อยหาขึ้น
อ๋อ
เขียนกอไก่เป็นไป
เห็นบ่กอไก่เป็นบ่ เป็น
เมียนบ่
เรียน ข้างกับเขียน
เมียนบ่ มีผู้บ่าวไปนี่
มีบ่
แม่นบ่ เกี่ยวคือว่าคุณทำมักผู้บ่าวน่ะ
ใช่แล้วมาอีเป้
ฮะไผ ผู้ใดก็
ใช่หักอีเป้ว่ะ
ตา เด้อ โอ้ยยายนี่ยายาครับ สาวน้อยบรรณานี่ไว้ อีกจัก10 ปีครับพี่น้อง มึงบ่ฮอดบางคนก็บ่ฮอดนี่เป็นสาวแล้วนี่
แม่น
เป็นตาฮักนะครับผิว เพิ่นสิดีนะครับไทยบรรณาฮี ตอนนี้ให้ในเกลี้ยงก็คือแต่ก่อนสาวคำพางก็สิเป็นจังซี่แหละครับนี่
นี่นี่นี่เอาไปแน่นี่แหละ
นี่แหละครับ
ว่าอันนี้ก็หลานป้าบุญมีได้ลูกหลานลูกสาวกกเรา
อ๋อนี่ครับ
ลูกของไอ้จี๊ดนี่นะ
นาสิ
ลูกของป้าหลานของป้า
นะอันนี้ก็ร้านเนาะ
แม่น
มีแต่ญาติพี่น้องกันเบิดแหละครับนี่
แม่นญาติพี่น้องกันเบิด
ญาติพี่น้องกันเบิดเพราะว่า เอี่ยพางมาเนี่ยเพิ่นสิ มาอยู่บ้านรถเพราะว่าเพิ่นฮักเด็กหน่อยนะครับ <laughs> ฮักเด็กหน่อย โจ้ไปใส่แล้วล่ะ
ขึ้นไปเฮือนแล้วเพิ่นว่าเพิ่นฮ้อน
เอาครับ ต้องฟังก็สิไปเฮ็ดต้องกินเนาะ เอาคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายครับพี่น้องก็ ขอ ขอบคุณ FC นะครับที่ รับชมคลิปวิดีโอจนจบครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเฮาสองคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม